สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัณฑณา พลภา รหัสนักศึกษา 6311312048 เรียนเกี่ยวกับสาขาการบัญชี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช คณะวิทยาการจัดการค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเล่านิทานพื้นบ้านของภาคกลาง เรื่องไกรทองค่ะ นิทานไกรทองเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองเกี่ยวพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประเภทนิทานหรือตำนาน คำประพันธ์เกี่ยวกับบทกลอนละคร เกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ไกรทองเป็นนิทานพื้นบ้านของภาคกลาง ของไทยที่มีตัวเอกชื่อไกรทอง ได้เล่าไว้หลายสำนวนด้วยกันว่า ภายหลังในสมัยรัชกาลที่สองนั้น ได้ทรงพระราชนิพนธ์เป็นบทละครสำหรับบทละครนอกและได้รับความนิยม ยกย่องเป็นฉบับมาตรฐานฉบับหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวของความรักเกี่ยวกับคนและจระเข้ค่ะ ค่ะ ตัวละครเอกในละครเรื่องไกรทองนะคะ มีไกรทอง นางตะเภาแก้ว นางตะเภาทอง พญาชาละวันหรือจระเข้ นางวิมาลา ภรรยาของชาละวัน นางเหลื่อมลายวัน ภรรยาของชาละวันค่ะ ค่ะ และในสมัยรัชกาลที่สองนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงนิพนธ์คำกลอนเรื่องไกรทอง เนื่องมาจากเมืองพิจิตรเป็นเมืองที่มีแหล่งน้ำมากมาย และมีจระเข้ชุกชุม พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงอาศัยเค้าโครงเรื่องจากเรื่องราวของชาวพิจิตร ได้เล่าสืบต่อกันมา พระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องไกรทอง ปัจจุบันในเรื่องไกรทอง ได้กลายเป็นชื่อตำนานชื่อหมู่บ้านตามท้องเรื่องหลายแห่ง เช่น บ้านดงเศรษฐี เกาะศรีมาลา ดงชาละวัน และสระไข่ค่ะ ค่ะ และเรามาฟังเนื้อเรื่องของนิทานไกรทองเลยค่ะ ณ ที่เมืองแห่งหนึ่ง มีถ้ำอยู่ใต้น้ำขนาดใหญ่ ภายในถ้ำมีดวงแก้ววิเศษอยู่ในถ้ำ ดวงแก้ววิเศษนี้มันสามารถส่องแสงทำให้ภายในถ้ำนั้นสว่างไสวไปทั่วทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในถ้ำนั้นจะมีจระเข้น้อยใหญ่อาศัยอยู่มากมาย จระเข้ทุกตัวเมื่อเข้าไปอยู่ในถ้ำนั้นแล้วจะกลายเป็นคน เหล่าจระเข้นี้ก็จะมีจระเข้เฒ่า จระเข้ที่มีอายุมากแล้ว ที่จระเข้ทุกตัวเคารพและเชื่อฟัง ชื่อว่าท้าวรำไพ ลูกของท้าวรำไพ ชื่อท้าวโคจร ท้าวโคจรมีชื่อลูกชาละวัน ชาละวันเป็นจระเข้ที่มีความฉลาด แข็งแรง อยู่มาวันหนึ่งท้าวโคจรตายลง เนื่องจากถูกจระเข้ด้วยกันกัดตาย ชาละวันก็มาอยู่กับคุณปู่ ปู่ก็เฝ้าสั่งสอนอบรมจนว่าเติบใหญ่ และท้าวรำไพก็แก่ลง ชาละวันก็เติบเป็นหนุ่มใหญ่ต่อมา ชาละวันก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ ปกครองจระเข้น้อยใหญ่ แต่ด้วยนิสัยอันธพาลของเจ้าชาละวันนั้น มันชอบออกจากถ้ำขึ้นสู่ผิวน้ำ เที่ยวไล่จับผู้คนวัวควายมากินเป็นอาหาร ใช้หางของมันฟาดเรือผู้คนที่ เล่นบนผิวน้ำให้ล่มคว่ำ ฟาดสะพานให้พัง และจับผู้คนอีกมากมายมากิน ด้วยนิสัยของ อันธพาลของมัน ชาวบ้านเมืองพิจิตรกลัวกันมาก และเป็นจระเข้ที่ใหญ่โตมาก วันหนึ่งเจ้าชาละวันออกจากถ้ำไปก็เจอกับหญิงสาวสองคนที่กำลังอาบน้ำสวยงามมาก หญิงสาวทั้งสองคนเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองพิจิตร ชาละวันเห็นก็นึกรักหญิงสาวสองคน คนหนึ่งมีชื่อว่าตะเภาแก้ว และอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าตะเภาทอง ชาละวันคาบตะเภาแก้วและตะเภาทอง เข้าไปในถ้ำ เมื่อเข้าถ้ำแล้ว ตัวชาละวันนั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ หล่อ และได้นางตะเภาแก้ว ตะเภาทองมาเป็นเมีย จระเข้ทุกตัวที่เข้าไปในถ้ำ นอกจากจะได้รับแสงสว่างแล้ว ยังอิ่มทิพย์ คือเมื่ออยู่ในถ้ำจะไม่รู้สึกหิวอะไรอีกเลย เรื่องนี้รู้ถึงเจ้าเมืองพิจิตร รู้ว่าลูกสาวของตัวเองนั้นถูกจระเข้คาบไป เจ้าเมืองจึงพูดว่า อ่ะ มันบังอาจมากมาคาบลูกสาวข้าไป เจ้าเมืองแค้นมาก ก็จึงสั่งให้คนเป่าประกาศไปตามเมืองต่างๆว่า ผู้ใดสามารถปราบจระเข้ได้ ข้าจะยกนางตะเภาแก้ว และนางตะเภาทอง ให้เป็นเมีย พร้อมกับยกทรัพย์สินสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง ดังนั้นก็เที่ยวป่าวประกาศไปตามเมืองต่างๆ ข่าวรู้ถึงเมืองนนท์มีหนุ่มใหญ่ใจกล้าชื่อไกรทอง รู้ข่าวเข้า ไกรทองที่เป็นคนดีมีความรู้ เรียนคาถาอาคม เกี่ยวกับการปราบจระเข้มาโดยเฉพาะทาง ว่าแล้วไกรทองก็ไปรับอาสา เข้ากับเจ้าเมืองพิจิตร ดังนั้นไกรทองก็ต่อแพเอาไม้ลูกบวบมาทำแพพร้อมเตรียมอุปกรณ์ต่างๆจะไปปราบชาละวัน เตรียมใส่เสื้อยัน ทวนน้ำขึ้นไปจากเมืองนนท์ถึงเมืองพิจิตร พอถึงเมืองพิจิตรก็ร่ายเวทมนต์คาถา และพูดว่า เอ ถ้ำของชาละวันนั้นมันอยู่ตรงไหนก็ได้ โอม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 กุ๊กกุ๊กกุ๊กเพียง เอ๊ะ ตรงนี้คงเป็นถ้ำแน่ๆเลย พอเห็นดังนั้นก็พักแพทำพิธีกรรมร่ายเวทมนต์คาถา โอมกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ทำให้ชาละวันที่อยู่ในถ้ำเกิดความร้อนรุ่มเนื้อตัว จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นปู่ของชาละวันคือท้าวโคจร ได้กำชับไว้นักหนาแล้วว่า ชาละวันอย่าไปนอกถ้ำช่วงนี้เพราะเจ้าจะได้รับอันตราย ชาละวันจึงนั่งสมาธิ อยู่ในถ้ำด้วยเวทมนต์คาถาทำให้ชาละวันรู้สึกร้อนรุ่มอยู่ในใจ อยู่ไม่ได้ จึงพูดว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นบนผิวน้ำน่ะ มันร้อนรุ่มไปหมดเลย ใจหนึ่งก็อยากจะออกไปนอกถ้ำแต่ติดอยู่ที่ปู่สั่งกำชับไม่ให้ออกไปนอกถ้ำ ไกรทองได้ร่ายเวทมนต์กี่จบกี่จบชาละวันก็ไม่ออกมาสักที จึงพูดว่า เอ๊ะ ทำอย่างไรดี ไม่ได้การละ ทีนี้ต้องใช้เทียนระเบิด เมื่อพูดจบ ดังนั้นไกรทองก็จุดเทียนเพื่อระเบิดถ้ำ แล้วร่ายเวทมนต์ โอม กุ๊กกุ๊กกุ๊ก พันปากถ้ำก็ระเบิดตูม ชาละวันก็สงสัย จึงพูดว่า เอ๊ะ น้ำเข้ามาได้อย่างไร ต้องมีใครบังอาจทำมันบังอาจเหลือเกิน แล้วว่ายน้ำขึ้นบนผิวน้ำ ใครนะ แหม มันบังอาจล่องแพมาระเบิดประตูน้ำถ้ำเราได้ ต้องกินมันซะแล้ว ว่าดังนั้น ชาละวันก็ว่ายน้ำตรงไปที่แพเพื่อจะกินเป็นอาหาร ไกรทองเมื่อเห็นชาละวันมา โอ้ ใช่แล้วล่ะ ชาละวันตัวนี้เอง วันนี้มึงเสร็จกูแน่ ไกรทองก็ได้เตรียมอาวุธต่างๆ เกี่ยวกับมีด งอก เมื่อชาละวันเข้ามาใกล้ ไกรทองเอามีดทิ่มแทง เกิดคลื่นปั่นป่วนในน้ำขนาดใหญ่ ชาวบ้านแถวนั้นก็มาดู ตามริมฝั่งในขณะที่ต่อสู้กันนั้น แพของไกรทองก็เกิดแตกขึ้น แต่ทันใดนั้นเอง ไกรทองก็ได้คว้างอกเสียบเข้าใต้ท้องของชาละวัน เลือดไหลแดงแม่น้ำเต็มไปหมด และตั้งแต่นั้นมาชาละวันก็จบชีวิตอันชั่วร้ายของชาละวันเอง แต่นิทานยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะคะ ด้วยความเจ้าชู้ของเจ้าไกรทอง แม้ว่าชาละวันจะตายไปแล้ว ไกรทองก็ยังหลงรัก รถรักกับนางวิมาลา ไกรทองจึงไปมาหาสู่ที่ถ้ำทอง และมีความคิดที่ว่าจะพานางวิมาลาไปอยู่กินด้วยกัน โดยไกรทองทำพิธีทำให้นางยังคงเป็นมนุษย์แม้ออกนอกถ้ำทองแล้ว นางตะเภาแก้วและนางตะเภาทองจับได้ว่า สามีของตนนั้นยังไปมาหาสู่นางจระเข้ จึงไปหาเรื่องกับนางในร่างมนุษย์ จนนางวิมาลาทนไม่ไหวกับร่างเป็นจระเข้ และไกรทองต้องออกไปห้ามไม่ให้เมียตีกันและอำลาจากนางวิมาลาด้วยใจอาวรณ์ ค่ะและสำหรับคุณค่าความคิดที่ได้จากนิทานเรื่องไกรทองนะคะ 1. คือ ความซื่อสัตย์ที่มีให้แก่คนรัก ไม่หลายใจ ไม่เจ้าชู้ ไม่ทำให้คนที่เรารักเสียใจ 2. ความไม่โลภ ควรพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ไม่มองหาสิ่งที่ขาด แต่มองในสิ่งที่มีอยู่ แล้วจะเห็นค่าของมันและอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ 3. ความโมโหร้ายและที่ความอารมณ์ร้อนนำมาซึ่งความสูญเสียในหลาย ๆ อย่าง และเป็นบ่อให้เกิดความแค้น ความโกรธ ความเกลียดที่เกิดขึ้นภายในใจเรา 4. ความมั่นใจในตนเอง ที่คิดว่าตัวเองเก่ง ไม่มีใครที่สามารถที่จะเอาชนะได้ จนเกิดความประมาทในตนเอง และทำให้ผู้ที่มีความแกร่งกว่าเอาชนะเราได้ค่ะ ความอาฆาตพยาบาททำให้จิตใจไม่เป็นสุข และนำมาเป็นความทุกข์ให้แก่กับตนเอง ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องไกรทอง แต่นิทานเรื่องไกรทองได้มาทำเป็นภาพยนตร์ ออกรายการทางโทรทัศน์ ออกฉายที่โรงภาพยนตร์เอ็มไพรเมื่อปลายเดือนมิถุนายน 2000 ปีพุทธศักราช 2501 ค่ะ ต่อมา ละครช่องเจ็ดสีในสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดนะคะ ได้นำมาทำเป็นละครเนื้อเรื่องจะเหมือนเกี่ยวกับในหนังสือนิทานไกรทอง เป็นภาพยนตร์ทีวีถ่ายทำแบบภาพยนตร์ แต่ออกอากาศเป็นตอนเหมือนละครโทรทัศน์เรื่องแรกของบริษัทชัยโยโปรดักชั่น โดยสมโภชแสงเดือนฉาย ใช้สเปเชียลเอฟเฟกต์ผสมกับการนำเสนอแบบลิเก ในปีพ.ศ. พุทธศักราช 2513 และเนื่องได้รับความนิยมเรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งของปีนั้น ภายหลังจึงได้นำมาตัดต่อใหม่ มีการเพิ่มเอฟเฟกต์และความอลังการ และออกฉายในโรงภาพยนตร์ในปีพุทธศักราช 2515 โดยเปลี่ยนชื่อเป็นชาละวัน และต่อมานะคะ เนื้อเรื่อง ภาพยนตร์ 2523 ค่ะ จะทำเกี่ยวกับเหมือนในหนังสือนิทานด้วยกันค่ะ และตั้งแต่นั้นมานิทานเรื่องไกรทองก็ได้มีมาในละคร ทางทีวีเป็นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ และสำหรับการแต่งกายในนิทานเรื่องไกรทองสำหรับที่นำมาทำเป็นละครนะคะ ในขั้นแรกตัวละครแต่งตัวอย่างคนธรรมดาสามัญ เป็นเพียงแต่งให้รัดกุมเพื่อแสดงบทบาทได้สะดวก แสดงบทเป็นตัวนาง ก็นำเอาผ้าขาวม้ามาห่มเสบียงเฉียง ให้ผู้ชมละครทราบว่า ผู้แสดงคนนั้นหรือผู้แสดงตนนั้นกำลังแสดงเป็นตัวนาง ตัวพระ ถ้าแสดงบทเป็นตัวยักษ์ก็เขียนหน้าหรือใส่หน้ากาก ต่อมามีการแสดง การแต่งกายให้ดูงดงามมากขึ้น คือวิจิตรพิสดาร ขึ้น เพราะเลียนแบบมาจากละครใน บางครั้งเรียกการแต่งกายลักษณะนี้ว่ายืนเครื่องค่ะ ผู้แสดงนะคะ ในสมัยโบราณจะใช้ผู้ชายล้วนในการแสดง ผู้แสดงจะต้องมีความคล่องแคล่วในการรำและการร้อง มีความสามารถที่จะหาคำพูดมาใช้ในการแสดงได้อย่างทันท่วงทีกับเหตุการณ์ เพราะขณะแสดงนั้นต้องมีการเจรจาเอง ส่วนลักษณะของละครนอกนะคะ ละครนอกมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นละครที่แสดงกันนอกราชธานี แต่เดิมคงมาจากการละเล่นพื้นเมือง และร้องแก้กัน ต่อมาภายหลังจับเป็น เครื่องเป็นตอนขึ้น เป็นละครที่ดัดแปลงวิวัฒนาการมาจากโนราหรือชาตรี โดยปรับปรุงวิธี แสดงต่างๆ ตลอดจนร้องเพลง และดนตรีประกอบให้แปลกออกไปนะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวมัณฑนา ขอจบการนำเสนอนิทานพื้นบ้านภาคกลางเรื่องไกรทองไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ